สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับครูออยนะคะ ในห้องเรียนออนไลน์ by ครูออยphakhamonนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาเจอกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ซึ่งก็ยังอยู่ในใบกิจกรรมที่ สามจุดสอง นะคะ พาอิ่มไปซื้อดอกไม้ค่ะ ซึ่งในใบกิจกรรมนี้นะคะ ก็ยังอยู่ในเรื่องของบทที่สามนะคะ เส้นทางกลับบ้าน ซึ่งในจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ก็เป็นเรื่องของการแก้ปัญหาโดยการลองผิดลองถูกนั่นเองนะคะคำชี้แจงค่ะบอกว่าให้นักเรียนนะคะ ช่วยพาอิ่มไปซื้อดอกไม้ โดยการลากเส้นนะคะ จากอิ่มเนี่ยไปถึงร้านขายดอกไม้ให้ได้ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวนะคะ คุณครูก็จะลองใช้วิธีการแบบลองผิดลองถูกนะคะ ว่าถ้าเราไปเส้นนี้เนี่ยเราจะไปเจออุปสรรคอะไรบ้างหรือยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็ลองมาใช้วิธีการแบบลองผิดลองถูกกันนะคะ นี่ก็คืออิ่มอยู่ตรงนี้นะคะ นักเรียนอิ่มอยู่ตรงนี้แล้วก็ดอกไม้คืออยู่ตรงนี้นะคะ ทีนี้เส้นทางที่เขาบอกก็คือสามารถไปได้เส้นทางนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเส้นทางนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเส้นทางไหนก่อนดีอ่ะลองนะคะ คุณครูลองนะ คุณครูจะไปเส้นทางนี้ก่อน คุณครูสามารถพาอิ่มไปได้หรือเปล่า คุณครูก็เดินไปนะคะ ไปทางไหนดีนะ คุณครูลองไปทางนี้นะ เอ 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 ไปได้หรือเปล่าเนาะ ว้าย ไปไม่ได้ค่ะ ทางนี้ติด อ่า แสดงว่าเส้นทางนี้คุณครูไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณครูก็ต้องไปอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ เดี๋ยวลองดูก่อนเนาะ อ่ะ ลองอีกแบบหนึ่งนะคะ ไปเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าคุณครูจะไปเข้าจากเขาวงกตตรงไหนดี คุณครูมาทางนี้บ้างดูซิ ไปได้หรือเปล่านะเย้ ถึงดอกไม้แล้วค่ะ แสดงว่าเส้นทางนี้ไปได้นะคะ ต่อไปคุณครูลองนะคะ ลองมาทางนี้บ้างนะคะ เราจะลองก่อน อ่ะ สมมติครูออกมาทางนี้ อ่า ลองดูก่อนว่าไปได้หรือเปล่า เอ๊ะ ทางนี้ ทางนี้มาเหมือนเดิมเลยเมื่อกี้เจอทางตันค่ะ ไปไม่ได้ แสดงว่าเราก็ต้องลองแก้ปัญหาใหม่ค่ะ งั้นคุณครูมาทางนี้บ้าง ปึ๊บ อ่า คุณครูก็มาเส้นทางเดียวกันกับเส้นทางแรกดีกว่านะคะ กับเส้นสีแดง คุณครูก็จะสามารถไปหาดอกไม้ได้นั่นเองค่ะ อ่านักเรียนก็สามารถไปได้สองเส้นทางนะคะ จะไปทางเส้นสีแดงก็ได้ หรือว่าจะไปทางเส้นสีม่วงก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในกิจกรรมนี้ก็คือเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาแบบลองผิดลองถูกนะคะ ถ้าสมมุติว่าทางเนี้ยนักเรียนลองแล้วมันผิดเนี่ย เราก็สามารถไปลองอีกวิธีหนึ่งนะคะ เพื่อใช้ในการแก้ปัญหานั่นเองค่ะ